สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรัก การงานแล้วก็การเงินด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่านนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกหก นะคะ โดยเป็น random นะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนและพลังงานสามารถสลับข้างกันได้ อย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่ความรักของคนที่มีประเด็นก่อน และเดี๋ยวจะตบท้ายให้คนโสดนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะไปต่อที่การงานและการเงินตามลำดับนั่นเองนะจ๊ะ เอาละค่ะ ความรักที่มีประเด็นของชาวกรกฎนะคะ เดิมทีเป็นยังไงคะ ความรักที่มีประเด็นของชาวกรกฎ เดิมทีมีไพ่ชาวกุมนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เลิกราหย่าหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันแล้วหรือเปล่านะคะ เออ นะคะ หรือมีการประคับประคองคนเก่าไว้อยู่ก็ได้นะคะ เป็นสองประเด็น เอามองว่าต่อให้เลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดอ่ะ ก็ออกแนวแบบ ดูมีความยังเป็นห่วงกันอยู่ อืมนะ อาจจะยังเป็นห่วง ยังให้กำลังใจ support อะไรกันนะคะ หรืออยู่ในช่วงระหว่างกันไม่แน่ ยังไม่แน่ใจว่าควรจะเลิกลาหย่าร้างกันดีไหมก็ได้นะคะ อยู่ในระหว่างการชั่งใจกันไม่แน่ใจ เอ่อ ใจนึงก็รักและเป็นห่วงนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าควรจะเลิกควรจะอะไรดีไหมล่ะเนี่ยนะคะ แต่ในบางเคสคือต่อให้เลิกกันแล้วก็ยังเป็นห่วงกันนะคะ อ่า แล้วก็บางคนเนี่ยเป็นการประคับประคองความสัมพันธ์กับคนเก่าค่ะนะ สนับสนุนอะไรกัน support ให้กำลังใจกันอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ดูแล้วมันมีความชิลๆ มีความไม่ผูกมัดอยู่ในนี้นะ อืมแล้วอย่างนี้เดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ รักที่มีประเด็นชาวกรกฎ เดือนกรกฎานะคะ อ่า โอ้โห ออมรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูจะมั่นคงอยู่นะ นะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นรักทางไกล หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างเหินหันหลังให้กันนะคะ แต่เนื่องจากความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีการดูแลเกื้อกูลอะไรกันหรือเปล่า ก็เลยทำให้อาจจะต่อยอด แล้วทำให้มองเห็นอนาคตอะไรบางอย่างนะคะ ก็เลยเอามองว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ หรือว่าจะมีการมองหาทิศทางในการที่จะทำธุรกิจอะไรด้วยกันก็ได้ จะมั่นคงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเรื่องธุรกิจหรือความสัมพันธ์นะคะ อืม เดือนกรกฎาจะค่อนข้างมั่นคงนะ อืม เป็นช่วงต่อยอดไปสู่ความมั่นคงก็ได้ แต่ค่อนข้างดีนะคะ เป็นในแดเป็นในแดนบวกนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูหน่อยนะคะ ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับกรกฎ เขาจะรู้สึก ยังไงกับกรกฎ อืม ตัวเขายังรู้สึกต้องการไปไปมามาอยู่ นะคะ ออกแนวคนคนนี้เป็นคนมีภาระ มีความแบบรับผิดชอบเยอะ มีหน้าที่อะไรงานยุ่งก็ได้ นะ เขาก็เลยออกแนวเอาความ เอาเรื่องความรักเรื่องหัวใจอะ เป็นเรื่องรองรองลงไป นะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึก ยังต้องการที่จะ เอ่อ ไปไปมามานะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ในลักษณะที่อาจจะสมมุตินะ เอ่อ อาจจะยังไม่ได้บอกใครยังไม่ได้เปิดเผย อ่ะ หลบหลบซ่อนๆลับๆล่อๆ หรือว่า จะไปมาหาสู่กันก่อน ไปไปมามายังไม่นิ่ง ความรู้สึกเขาอะนะคะ อืม ยัง ยัง ยังไม่นิ่งค่ะ ยังต้องการไปไปมามา คือเขาก็มี passion ในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย แต่มันดูยังไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง ดูยังไม่นิ่ง ดูยังไปไปมามา อ๋อไม่รู้เพราะเขามีหน้าที่รับผิดชอบเยอะด้วยไหมไง นะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ยเขารู้สึกว่ามีคนวุ่นวายเยอะแยะเกินไป เขาก็เลยยังไม่ได้กล้าเปิดความสัมพันธ์ ยังไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองก็ได้นะ แล้วกรกฎจะรู้สึกยังไงกับเขาคะ กรกฎจะรู้สึกยังไงกับเขา ก็รอดูเนาะ คุณกำลังรอดูว่าเหมือนกับ เขาจะทำได้อย่างที่แบบ พูดกันไว้ไหมอะไรเงี้ย ออมมองว่า ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเคยสมมตินะคะ มีการขายฝันอะไรกันไว้ไหมอะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ในเชิงตัวเลือกทางเลือกนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องเรื่องโปรเจกต์ เอ้ยมีเรื่องราวอะไรแบบฟุ้งฟุ้งฝันฝันอะไรด้วยกันหรือเปล่า นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกพอมันเป็นรักทางไกลมันมีความห่างเหินกัน หรือความสัมพันธ์เนี้ย มันมีช่องว่าง มันมีรอยร้าว มันมีระยะห่าง นะคะ ก็เลยทำให้ชาวกรกฎจะรู้สึกในเชิงแบบ อยากจะเฝ้ามองดูการเติบโตของความสัมพันธ์นี้ หรือเฝ้ามองดูความสัมพันธ์นี้ว่า มันจะเป็นในทิศทางที่แบบพัฒนาได้ไหม หรือว่ามันจะเป็นไปตามที่พูด จะเป็นไปตามที่แบบ อ่าฝันกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม โดยที่บางทีชาวกรกฎนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายอยากจะพูดก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกอยากพูด อยากสื่อสาร มันเหงาอ่ะ เออ สมมตินะ มันเหงา มันเหงาใจ อยากจะพูดคุย อยากจะสื่อสารรอคอยที่จะได้มาพูดคุยสื่อสารอะไรกัน นะคะ แสดงว่าชาวกรกฎรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีระยะห่าง มีความเหงา มีรอยร้าว มีอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ รู้สึกอยากจะ ดูดูซิว่ามันจะเป็นอย่างที่พูดไหมหรือดูดูซิว่ามันจะพัฒนาต่อยอดไปอีท่าไหนไหมอะไรอย่างนี้นะ แล้วเขาล่ะคะจะทำอย่างไรกับกรกฎ เขาจะทำอย่างไรกับกรกฎ อืม เอ่อมีไพ่ชาวเมษนะคะชาวมังกร เขาจะทำยังไง เอามาว่าเขาดูกลัวกลัวกล้ากล้านิดหนึ่ง จริงอยู่ว่ามิตรภาพดีๆหรือความคิดถึงหรือความผูกพันความรักความชอบที่มีแต่เขาดูไม่กล้าแสดงออกอะไรเยอะเนาะ จะนิ่งๆอย่างที่บอกไม่รู้นิ่งเพราะงานเยอะงานยุ่งงานหนักหรือคนมันยุ่งเยอะแยะ อืมดูเขาจะ แบบไม่กล้าออกตัวแรงไม่กล้าแสดงออกอะไรเยอะ เขาจะทำยังไงกับกรกฎ เขาจะทำยังไงกับกรกฎ อาจจะมีการพูดคุยให้กำลังใจนะคะเอ่อผูกมิตรสานความสัมพันธ์ฉันเพื่อนฉันกัลยาณมิตรอะไรอย่างเงี้ย แต่ มันจะออกแนวมีความสงวนท่าทีอยู่เหมือนกันน่ะ แสดงว่าคนคนนี้เขาก็ไม่ได้อยากให้คุณไปไหนจากเขานะ เพียงแต่เขาดูไม่ค่อยอยากแสดงออกอะไรเยอะเท่าไหร่อ่ะ อืมมันก็เลยจะเห็นภาพในเชิงผูกมิตรเหมือนเป็นเพื่อนเป็นอะไร นะคะสามารถที่จะ แบบ เหมือนกับ จะพยายามผูกมิตรในเชิงให้ให้เป็นในทิศทางที่เข้ากันได้อะไรเงี้ยให้บรรยากาศมันดีอะไรเงี้ยนะคะ เขาจะทำยังไงกับกรกฎ อืม คือออมีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะ เสียใจหรือว่าไม่ค่อยสบายใจ เท่าไหร่ที่ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะ ต้องซ่อนเร้นอะไรไหม จริงๆแล้วเขา เขาก็คงจะก็ต้องพูดตรงๆว่าเขาคงใช้เทคนิควิธีการหรือว่าใช้ เอ่อความฉลาดไหวพริบอะไรต่างๆนะคะในการที่จะดีลกับความสัมพันธ์นี้ในเชิงเออยังไม่ได้เปิดเผยยังอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็อาจจะรู้สึกผิดเหมือนกันก็ได้รู้สึกผิดรู้สึกผิดหวังรู้สึกไม่ชอบที่ความสัมพันธ์นี้มันมันเดาทางยากมันอ่านไม่ออกหรือมันต้อง หรือมันต้องซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับรู้สึกผิดเหมือนกันที่ทำแบบนี้นะคะ ที่แบบอะไรอะไม่แสดงออกความเป็นตัวเองมากนัก ไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์หรือที่ ต้องสงวนท่าทีกับคุณอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาจะค่อนข้างแบบไว้ตัว นะคะ แต่ก็ แต่ก็ตัดขาดคุณได้ยากพอสมควร อ๋อนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวออมขอดูเพิ่มซิว่า เขาจะทำยังไงกับกรกฎอีก เขาจะทำยังไงกับกรกฎอีก มีไพ่ชาวพฤษภชาวชาวกรกฎแล้วก็ชาวมีน จริงๆด้วยอ่ะ คือเขาจะทำให้มันดูไม่ค่อยชัดเจนอ่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นคนดื้อๆ หรือว่าเขาจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในในในตรรกะกรอบความคิดอะไรของตัวเองบางอย่าง เชื่อมั่นในความถูกต้อง เชื่อมั่นในในอีโก้ของตัวเองอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอะ จะทำความสัมพันธ์นี้ในเชิงไม่ค่อยชัดเจน คือไม่ไม่ให้ล้ำเส้นด้วยอะ อืม ไม่ชัดเจน ไม่ให้ล้ำเส้น เพราะอะไรอะ ความสัมพันธ์นี้คือมันไม่ถูกต้องหรอ หรือยังไงคะ เนี่ย มันคิดหนักเรื่อง ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่แฟนตัวจริงอะไรก็ไม่รู้ค่ะสักอย่างหนึ่งสงสัยจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีเรื่องราวของแบบเออการคบซ้อนหรือว่ามีความสัมพันธ์ของ ตัวจริงอะไรบางอย่างเข้ามาไหมนะ เออ เขาเลยดูจะแบบ ก็จะคลุมเครือไปอะไรเงี้ยทำให้มันคลุมเครือไปแล้วก็ไม่ให้คุณล้ำเส้นเท่าไหร่ค่ะ เออนะ อย่างที่บอกเลยอะแต่ไอ้ครั้นจะจะปล่อยคุณไปมันก็ยังยังยังตัดขาดไม่ได้ก็คงจะ ผูกมิตรในเชิงเหมือนเป็นเพื่อน เป็นมิตรภาพดีๆ อะไรอย่างนี้ไปก่อน แล้วก็สงวนท่าทีไว้ตัวมากเลย แล้วกรกฎจะทำยังไงกับเขา กรกฎจะทำยังไงกับเขา มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาวกุมวันอังคาร พิจิกหรือเมษ กรกฎจะทำยังไง เอาจริงๆคุณก็ยังมีความหวังว่าจะได้ไปต่อนะคะ คุณยังมีความหวังว่าจะได้ไปต่อ เพราะฉะนั้นแล้วชาวกรกฎจะทำยังไง อ่ะ เขาผูกมิตรมา คุณก็ผูกมิตรกลับ ให้กำลังใจกันไปค่ะ เออ ดูแล support อะไรกันไปนะ กรกฎจะทำยังไง ให้กำลังใจกันไป ดูแลกันไป support กันไป แต่ว่ามีความไม่ชอบอะไรบางอย่างเหมือนกัน ต่างคนต่างก็ไม่ชอบอะไรบางอย่าง เขาเองก็มีประเด็นไม่ให้คุณล้ำเส้น ใช่ไหมคะ แล้วก็คุณชาวกรกฎเองก็จะมีประเด็นในเชิงแบบ ไม่ให้เขาล้ำเส้นความสุขสบายส่วนตัวของคุณเช่นเดียวกัน แต่มันมีไพ่ในเชิงแบบ พ่อแม่ ผู้ใหญ่ แฟนตัวจริงอะไรบางอย่างค่ะ ที่ รู้สึกแบบ ไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกใจในประเด็นนั้นน่ะ กรกฎก็เลยจะอาจจะมีอาการแบบแอนตี้ต่อต้านอะไรบางอย่าง นะคะ แต่ว่าการผูกมิตรเป็นมิตรภาพ เอ่อ การเป็นห่วงเป็นใยอะไรนั้นโอเคนะ ก็มันเกิดขึ้นนะ ความสนิทความอะไร ให้ได้ ดูแล้วแสดงว่าชาวกรกฎก็คงจะทำ ทำไปเรื่อยๆอะนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ในลักษณะที่แบบ เออ ให้ ให้มันแบบหลวมๆสบายๆไปเรื่อยๆนะคะ หลวมๆสบายๆไปเรื่อยๆ แต่มันดันมี Tower Tower คืออะไรคะเนี่ย Tower คือ อ๋อ Tower ก็คือไม่รู้ว่าจะ จะทนอยู่กับความสัมพันธ์แบบอย่างนี้ไหวไหม คุณจะรู้สึกแบบ การผูกมิตรกันนี้มันต้องหลบซ่อน มัน มันซ่อนเร้น เอ๊ะ มันจะไหวไหม เออ คุณก็แอบปวดหัว ปวด รู้สึกเครียด รู้สึกว่า เออ ฉันก็ ไม่รู้จะไหวไหมนะ กับการ ไป ไปกับความสัมพันธ์เรื่อยๆ ในลักษณะที่แบบไม่ได้ผูกมัดอะไรกัน แบบสบายๆกัน จะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย ชาวกรกฎจะทำยังไงกับเขาอีก ขอดูเพิ่มก่อน กรกฎจะทำยังไงอีก อาจจะมีการตัดพ้อบ้างเนาะ คุณก็อยากได้ความยุติธรรมหรือว่า เอ่อ ไม่อยากเสียเปรียบใคร ไม่อยากเอาเปรียบใครอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าบางครั้งคุณก็น้อยใจหวั่นไหว อาจจะมีแบบคำพูดคำจาตัดพ้อบ้างนะคะ ถึงความรู้สึก ที่แบบไม่ดี ความรู้สึกที่แบบเสียความรู้สึกอะ คุณอาจจะทนไม่ไหวแล้วก็ตัดพ้อนะคะ อืม ตัดพ้อ นะคะ พูดถึงความรู้สึกที่หวั่นไหวของตัวเองให้เขาได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ย อืม โดยที่คงจะแบบ ไปต่อเรื่อยๆแหละ แต่ก็หลุดตัดพ้อหลุดทนไม่ไหวกับอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ย ทิศทางความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง ทิศทาง ทิศทางความสัมพันธ์นี้ค่ะ มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาวมีน ทิศทางก็จะโอ้โหรักสามเศร้าเราสามคนเหรอความสัมพันธ์ไม่ healthy เหรอแต่ก็ยังอุตส่าห์จะอดทน ที่จะไปต่อกันแบบนี้อยู่นะ เพราะว่ามันมีความมั่นคงอะไรบางอย่างเช่นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่มันมีความพอใจร่วมกันนะคะที่ยังสามารถที่จะอดทนกับความสัมพันธ์ที่ไม่ healthy นี้ได้อยู่ค่ะทิศทาง มันคือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสุดๆไปเลยนะ อืม ยังอดทนไปกันแบบนี้ค่ะเพราะว่ามันมีความพอใจอะไรบางอย่าง นะคะ ต่อให้รักสามเศร้าต่อให้ไม่ healthy อดทนไปกันแบบนี้อยู่ ขอคำแนะนำให้กรกฎค่ะ ขอคำแนะนำให้กรกฎคำแนะนำ อืม บางทีมันอาจจะเป็นการยอมรู้สึกแย่ๆเพื่อรักษาสถานภาพอะไรบางอย่างไว้ ยอมแย่ยอมเจ็บ เพื่อรักษา ภาพลักษณ์ทางสังคมยอมแย่ยอมเจ็บเพื่อรักษาความเป็นครอบครัวไว้ ทิศทางนะ เออ ยอมแย่ยอมเจ็บเพื่อให้ได้ยังอยู่ในความสัมพันธ์เพื่อให้ได้ยังสนิทกันอย่างนี้ก็ได้ ทิศทางความสัมพันธ์ ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ออกแนว แบบ ช่วยเหลือ support ให้กำลังใจหรือเอ่อเรื่องการงานการเงินอะไรบางอย่างโดยที่แบบยังไม่สามารถที่จะผูกมัดได้เพราะฉะนั้นคำแนะนำคืออะไรคำแนะนำสำหรับคุณเอามองว่าความอึดอัดคับข้องใจใดๆก็ตามที่ทำให้คุณเบื่อหน่าย นะคะหรือมีเรื่องราวดราม่าที่ทำให้คุณอาจจะรู้สึกน้อยใจ นะคะ ไม่ไม่อิ่มเออไม่อิ่มเอมใจในความสัมพันธ์รู้สึกแย่ๆเอางี้คุณก็พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองดีกว่าค่ะ การอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองมันน่าจะทำให้คุณได้อิสรภาพได้อิสระเสรี นะคะมีเงินมีทองใช้ด้วยตัวเองแล้วก็สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นอกมั่นใจด้วยตัวเอง อืมเพราะว่าคุณอาจจะ ไม่เหมาะที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูน่าอึดอัดแล้วก็น่าเบื่อนี้มันเต็มไปด้วยเรื่องราวดราม่า นะคะเพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณจะจะทนอยู่กับอะไรบางอย่างเพื่อรักษาสถานภาพรักษามิตรภาพรักษาความเป็นครอบครัวใดๆอย่าลืม ที่คุณจะต้องอยู่ ด้วยตัวเองให้ได้อย่างมั่นอกมั่นใจและมั่นคงนะคะ อย่าลืมที่จะอยู่ด้วยตัวเองให้ได้อย่างมั่นอกมั่นใจและมั่นคง อย่างน้อยๆคุณจะมีความสุข ในพื้นที่ที่คุณได้ใช้เงิน ได้มั่นคงกับตัวเองแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองในแบบของคุณเรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้ให้ตัวเองอะนะคะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูความสัมพันธ์คนโสดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ดูคนโสดให้เล็กน้อยคนโสดแล้วก็จะไปจบที่การงานการเงินนะคะ คนโสด กรกฎ กรกฎาเป็นยังไง โสด กรกฎ กรกฎาเป็นยังไง มีไพ่ชาวสิงห์กรกฎ เอ่อ มีนนะคะ คนโสดคนโสด อาจจะยังป้วนเปี้ยนวนเวียนกับคนเก่าหรือความสัมพันธ์ไปไปกับกับกับใครบางคน นะคะ ดูแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่ยากเพราะหนึ่งคือมันไม่ชัดเจนนั่นแหละหรือมันมีความเข้ากันไม่ได้หรือมันยากเพราะมีการพยายามควบคุมก็ได้ นะคะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังคงเป็นอะไรที่แบบเออยังต้องระแวง กังวล นะคะ ระแวงกังวลกับอะไรได้บ้างความแตกต่างอย่างที่บอกอายุเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางวิธีคิดทัศนคติหรืออะไรก็ตาม นะคะ ทีนี้ ในบางเคสที่ความสัมพันธ์ยังป้วนเปี้ยนวนเวียนไปไปกับกับหรือคนเก่า นะคะออมมองว่าแม้ว่า มันจะดูเข้ากันได้ยากนะคะหรือว่ามีความระแวงหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกแบบ ไม่อยากจะยอมกันอะไรเงี้ยแต่นะคะออมมีความรู้สึกว่ามันยังรู้สึกผูกพันกันอยู่นะยังยากที่จะปล่อยอ่ะอืม คนโสดกรกฎ จะไปเจอกับสถานการณ์มันยากที่จะปล่อยประมาณนั้นนะมันยากที่จะปล่อย นะคะ ไม่ค่อยอยากจะยอมกันแต่ก็ยากที่จะปล่อยงั้นแนวโน้มเป็นยังไงคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดกรกฎมันจะเป็นยังไง แนวโน้ม อืม คงจะมีการผูกมิตร นะคะซึ่งกันและกันด้วยความห่วงหาอาทรหรือความรัก แต่ก็จะสับสนวุ่นวายใจมากๆนะคะหรือว่ายังทะเลาะกันด้วยเรื่องดราม่าอะไรบางอย่างก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์หยุดชะงักหรือช้าเป็นเต่าคลานแต่ว่าแนวโน้มมันอาจจะมีการดำเนินไปผูกมิตรนะคะแล้วก็ เอ่อคงจะด้วยความรู้สึกแหละมันผูกพันมันอะไร นะคะแต่การผูกมิตรนั้นมันจะสับสนใจมากๆค่ะ เพราะว่ายังงอนอยู่ไหมหรือว่ายังมีเรื่องราวดราม่านะ แนวโน้มคนโสดกรกฎ แนวโน้มคนโสดกรกฎเนี่ยนะคะ จะเป็นคนเก่าจริงๆแหละที่ยังแบบเออมีการหันหน้ามาคุยกันยังมีการกลับมานะคะ อาจจะเพราะความเหงาหรืออะไรชักนำพามาทำให้รู้สึกตัดขาดกันได้ยาก อืม แต่ว่ามันก็ยังเจ็บปวดอยู่ไง เพราะอะไร มันเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคนไหม หรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic มันมีรอยร้าวที่ยากจะประสาน มันยังเจ็บอยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม แนวโน้มก็เลยกลายเป็น มีอดีตที่ทำให้ต้องคิดถึง ก็เลยเหงา แล้วก็ยังเจ็บอยู่ ตัดอดีตไม่ได้ก็ได้ แต่ถ้าเข้ามาเป็นตัวเป็นๆเนี่ย ออมมองว่าความสัมพันธ์ก็จะยัง toxic อยู่ดีนะ ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ healthy นะคะ แนวโน้มสำหรับคนโสดกรกฎ ออมก็ไม่รู้เรื่องดราม่ามันเกิดจากการที่คนยุ่งวุ่นวายเยอะๆ หรือพวกคุณทะเลาะกัน หรือรักสามเศร้าเราสามคน หรือรอยร้าวที่ยากจะประสานนะคะ แต่หนึ่ง หนึ่งในนั้นคือความทรงจำหรือความคิดถึงมิตรภาพดีๆอ่ะ เอาว่ามันทำให้เจ็บทุกครั้งที่แบบเหงา เวลาเหงาหรือคิดถึงนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคนโสด อ่า คนโสดกรกฎนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องงานกันสักหน่อยนะ การงานกรกฎในเดือนกรกฎาจะเป็นยังไงบ้างคะ การงานกรกฎ การงานกรกฎ กรกฎาเป็นยังไงบ้าง อืม ก็ยังมีเรื่องเครียดๆอยู่เนาะนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการให้และรับที่ไม่ค่อยเท่าเทียมกัน การแบ่งงานแบบไม่ยุติธรรม อ่า มีอะไรบางอย่างที่แบบเดือดร้อนเพราะคนอื่น เดือดร้อนเพราะมีความไม่ยุติธรรม เดือดร้อนเพราะการจ่ายเงินไม่ ไม่ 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 ไม่ยุติธรรม นะ แสดงว่าชาวกรกฎคุณดูมีเรื่องราวกังวลใจอยู่แล้วในเรื่องงานน่ะ แต่ถามว่าความสุขมันก็มีบ้างแหละ อาจจะเป็นความพอใจความสุขในงานที่ได้ทำ แต่ว่ามันจะเป็นการเดือดร้อนเพราะมันมีอะไรบางอย่างไม่ยุติธรรม หรือการจ่ายเงิน หรือการปันผล หรืออะไรไม่รู้เขาที่ทำให้คุณรู้สึกแบบยังเครียดอยู่เรื่องงาน อืม นะ เดือดร้อนเพราะคนอื่น เดือดร้อนเพราะความไม่ยุติธรรม เดือดร้อนเพราะต้องมัวไปช่วยเหลือชาวบ้านชาวช่องเงี้ย สมมุตินะ อืม นะคะ ก็เลยภาพรวมมันยังเป็นความแบบมีความนอยกังวล นอนไม่หลับคิดมากอยู่ค่ะ แต่ก็ความสุขก็ยังพอจะได้เห็นบ้างเวลาคุณทำงานก็มีความสุขบ้างแหละ อืม นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองดูว่าเราจะจัดสรรยังไงได้บ้างให้มันยุติธรรม เราจะจัดสรรยังไงได้บ้างให้มันไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์เพราะไปช่วยเหลือคนอื่น ไม่ทุกข์เพราะต้องไปเดือดร้อนคนอื่นมาเดือดร้อนเราหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะคะ อันนี้ก็คงต้องระวังเอาเองเนาะเรื่องงานนะคะ อืม แต่ถ้ามันเป็นเรื่องแบบการจ่ายเงินหรือการถูกเบียดเบียนอันนั้นก็จะควบคุมยากนิดนึงนะ ก็อาจจะต้องพยายาม มองในแง่ดี <laughs> ได้ไหมช่วยได้ไหม <laughs> อ่ะดูเรื่องเงินดีกว่านะคะการเงินกรกฎเดือนกรกฎาคมเป็นยังไงบ้าง การเงินของกรกฎเดือนกรกฎา การเงินก็มาจากสิ่งเก่าๆนะคะ เสื้อผ้ามือสอง เพื่อนแฟนเก่า สิ่งเก่าๆงานเก่าเจ้านายเก่าสิ่งเก่าๆในอดีตนะคะ เออนะคะมันจะยังวนเวียนกลับมาเป็นรายได้อะไรบางอย่าง จริงๆชาวกรกฎก็รู้สึกอดทนกับเรื่องภาวะการเงินมาแหละแต่ว่ามันก็ยังพอมีใช้จ่ายให้มันรู้สึกได้ว่าเออมีความสุขสนุกสนานอยู่บ้าง นะคะแต่ว่าการเงินเนี่ยถ้าไม่ระวังให้ดีก็ต้องระวังว่ามันจะออกหัวหรือก้อยได้ตลอดเวลานะ แสดงว่าอะไรต้องระวังการใช้จ่ายเงินในเชิงส่วนเสเฮฮาการปาร์ตี้การ drink การดื่มการ hang out ให้มาก นะคะเพราะว่ามันจะทำให้การเงินของคุณนั้นอยู่ในลักษณะ สามารถออกลูกแบบจะดีหรือไม่ดีได้เลยอะอยู่ที่การใช้ของคุณเลย นะคะ แล้วก็ความสวยความงามงานเบื้องหลังนะคะ เอ่อ งานในเชิงปรัชญาศาสนางานเซนส์ญาณปัญญาอะไรต่างๆพวกนี้เอามองว่า ลูกค้าอะไรต่างๆนะคะยังมีมาอุดหนุนนะโดยจะเป็นลูกค้าประจำลูกค้าเก่าลูกค้าอะไรต่างๆค่ะ อืม นะคะแต่การเงินมันตกคำว่า ได้จากสิ่งเก่าๆไม่ว่าจะเป็นคนสถานที่หรืออะไร นะคะและ ให้ระวัง การสังสรรค์เฮฮา hang out ปาร์ตี้ drink ดื่มหรืออะไรมากจนกระทั่งทำให้ สภาวะการเงิน จากแทนที่มันจะดีมันสามารถพลิกไม่ดีได้นะคะประมาณนี้นะคะ อืม ยังต้องอดทนกัดฟันกับเรื่องใช้จ่ายอยู่อย่าสนุกสนานจนเกินเหตุอย่าใช้จ่าย จน ทำให้ตัวเองเดือดร้อนละกันนะคะแต่ดูแล้ว รายได้โดดเด่นจากสิ่งเก่าๆแน่นอนไม่ว่าจะเป็นคนหรือสถานที่นี้ย้ำนะคะ หรือเพื่อนอาจจะช่วยให้คุณรอดไปได้ก็ได้ <laughs> กำลังกำลังรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะรอดไม่รอดรอดไม่รอดอ่ะเพื่อนอ่ะหรือมิตรภาพอะไรเก่าๆเข้ามาช่วยได้อะไรประมาณนี้นะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนสนุนช่องได้หรือว่าจะโอนมาเลขที่บัญชีอยู่ข้างล่างนะคะตรงคำอธิบายสามารถโอนมาเป็นทิปสนับสนุนช่องออมให้ช่องออมเดินต่อไปได้นะคะก็แปะสลิปมาในไลน์ได้เลยนะคะออมมีไลน์ไว้ให้เรียบร้อยใต้คลิปนี้หมดแล้วนะคะก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนกันอยากดูดวงก็ทักมาได้คิวเดือนนี้แน่นอนคิวยังไม่ยาวนะจ๊ะไปก่อนแล้วนะคะชาวกรกฎบ๊ายบาย